ผมกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมแต่ครั้งนี้ผมกลับมาด้วยชื่อใหม่ด้วยนะฮะจากปาล์ม ศุภชัยเป็นปาล์ม ณ สวนอ่อนเออไม่ใช่นะจานนะและก็ห้ามเรียกว่านรกด้วย <laughs> ครั้งนี้นะผมกลับมาเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนชอบอาหารใต้มากๆเพราะแม่ผมเป็นคนใต้เขาชอบทำอาหารให้ผมกินนะฮะโดยเฉพาะหมูผัดกะปินะฮะเป็นเมนูที่ผมชอบมากกินได้เป็นเดือนๆแบบไม่เบื่อเลยนะฮะความพิเศษของเมนูนี้นะฮะผมต้องบอกว่าแม่ผมเนี่ยเขาจะใส่ความหอมของตะไคร้หรืออะไรลงไปบางทีเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นพวกสมุนไพรไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยกลิ่นอาจจะเปลี่ยนแต่ความอร่อยเหมือนเดิมแน่นอนครับวันนี้ครับผมกลับมารายการ The Big Kitchen นะครับผมก็จะขอ challenge สามอย่างนะฮะกับเชฟนะครับหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมต้องการคือผมต้องการหมูและกะปิที่พรีเมียมครับสองครับผมเป็นคนชอบญี่ปุ่นอะไรที่มันเป็นอิไอไม่ได้ <laughs> ผมชอบญี่ปุ่นนะผมก็เลยอยากได้อะไรที่มันเป็นกลิ่นไอของญี่ปุ่นนะครับส่วนสามครับผมขอ challenge นะเชฟเอียนนะฮะเป็นกระบวนท่าสักหนึ่งท่าเชฟเอียนรับคำท้าไหม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เวิร์กพอยต์ ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับ บริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วฮวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว เตก้า Cook Your Way to Life สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาแห่งการมีมุมมองใหม่ในการทำและการกินอาหารกับรายการ The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน สวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟเอียน
โอ้โหเสียงนี่แบบว่าหนักแน่นไม่เกรงใจใคร
ไม่เกรงใจใครอยู่แล้ว
<laughs> โอ้
เช้าเช้าวันเสาร์แบบนี้นะ
ครับปลุกทุกคนตื่นขึ้นมาแล้วก็มาดูรายการ The Big Kitchen
อ่าตื่นกันหรือยังเนี่ยนะ เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
ว่าแต่ว่าเสาร์นี้พี่แซคเชิญใครมาครับ
วันนี้ต้องขอให้ผู้ชมฮาไปกับเราหน่อย
อืม
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเป็นสายฮาเป็น
เป็นตลก
ไม่ใช่เขาเป็นนักแสดงเป็นพิธีกร
อ่ะ
<laughs> มีมุกเยอะ
โอ้โห
อ่า น่ารักมากคนนี้เคยมารายการเราแล้วด้วย
อืม เคยมาแล้วด้วย
ครั้งที่แล้วไงเขาขอให้เชฟเอียนแล่แซลมอน
อ่า
จำได้ไหม
รู้แล้วไม่รู้คุณผู้ชมรู้หรือเปล่า
รู้แล้วใช่ไหม อ่ะไปดู
นั่นแหละนี่
นี่
โอ้ยผมอยากให้คุณผู้ชมมาเห็นตรงนี้มาก
เดี๋ยวใช้ท่านี้แหละ
อ่า
อาปาล์ม
เดี๋ยวนี้เขาชื่อปาล์มนะนะอ่าใช่เท่ไม่เบานะ
โอ้โหเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว โอ้โห จำได้ครับ
จำได้นะ อ่าคุณผู้ชมต้องจำเขาได้ด้วยเช่นกัน
อืม
รับรองวันนี้สนุก
โอ้โหมุกเยอะ
อ่า
หาแน่นอน
เอาละครับได้เวลาแล้วครับที่คุณผู้ชมจะได้ไปพบกับแขกรับเชิญประจำรายการมาดูนะครับพ่อหนุ่มปาล์มของเราวันนี้เขาจะมารอบสองให้เชฟเอียนของเรารังสรรค์เมนูอะไรไปเจอเขาเลยนะครับพบกับปาล์มเลยครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับเชฟครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปาล์ม อ่าเชิญครับ
ครับ
อ่าชื่อคุณเปลี่ยนเป็น
ครับผม ผมจากปาล์ม ศุภชัยเป็นปาล์มนะ
อ่า
อ่าหรือที่เรียกว่านักษาก็ได้สา
อ่า
ครับใช่ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้เขาบอกหมูผัดอะไรนะ
หมูผัดกับ
ปี
ปีครับ <laughs> เมื่อกี้เปลี่ยนเป็นสระอื่นนะฮะมันก็เลยลงไปโป๊กอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ อ่า คุณจะเปิดตัวเองอย่างนั้นนะยังไงต้องให้เชฟเอียนทำด้วยเป็นญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่คือจริงๆอ่ะผมก็ก็ก็เป็นคนชอบทานอาหารญี่ปุ่นด้วย
ครับ
อ่า
แล้วผมก็เลยแบบอยากให้เชฟอะฮะ adapt จากหมูกะปิเนี่ยมันแบบมีความผสมผสานจากของไทยกับความเป็นใต้แล้วก็เออของความเป็นญี่ปุ่นมารวม
อืม อืม
อ่า
กัน สามารถไหมครับเชฟ
โอ้โห
อ่าสองภารกิจเลยนะ
ครับ
อืม
ใต้แล้วต้องเป็นญี่ปุ่นนะแต่คุณมี
ครับผม
อืม
ข้อที่สามด้วยนี่
ใต้สะดืออะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้อที่สามผมก็จะขอพี่แซคนะฮะแล้วก็เชฟนะฮะขอสักหนึ่งกระบวนท่าได้ไหม
อ่า กระบวนท่า
กระบวนท่าอะไรก็ได้
คุณจะทำอะไร
อ่า
ยังไง
และแล้วแต่เลยครับแล้วแต่ทั้งสองท่านเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างทำไปค่อยคิดไปก็ได้ครับเชฟอ่าค่อยคิด
เออ อ่า
โอ้โห
ไปก็ได้ฮะ
มันจะแบบสดขนาดนั้นเลยเหรอครับไลฟ์ขนาดนั้นนะ
ใช่อย่างอย่างอย่างจีนเนี่ยเขามีปรมาจารย์ยิบมันนี่แต่
อ่า
อืม
ถ้าเป็นของเราเนี่ยปรมาจารย์อึมันนี่
อ่ะ
พี่
ผมรู้นะผมรู้นะคิดอะไรกันอยู่
พี่ เอ๊ะพี่แบ๊กหัวเราะใหญ่เลยอ่ะ
อ้าวมันต้องสนุกแน่นะกับอ่ะ
ครับ
ข้อแรกเลยแน่นอนอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมเตรียมหมูให้แบบพรีเมียม
อ่า
อ
อ่
อ่า
ื
า
ม
คุโรบุตะ
ครับผม
คุณโรบอทอ่า
นะครับเป็นหมูสันคอครับ
อ่า
อื ม
พรีเมียมแน่นอน
พรีเมียม
ส่วนกะปินะครับ
ครับ
ไม่ใช่กะปิหมักเราจะใช้กะปิสดกะปิหวาน
ว้าว
เฮ้ย
อร่อยมาก
ผมเคยทานกะปิผมน่าจะไม่เคยทานกะปิแบบนี้ผมเลย
อ่า
อืม
ไม่รู้ว่าความพรีเมียมกับธรรมดามันต่างกันยังไง
อืม
อ่าอย่างนี้ต้องน่าลุ้นคุณ
อ่า ครับ
ครับ
ผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านก็อาจจะไม่เคยเหมือนกันอ่า
ครับผม
ส่วนข้อที่สองที่บอกว่าชอบกินอาหารญี่ปุ่นด้วย
อ่า อ่า
ฮะ
อ่าเดี๋ยวต้องแบบรอลุ้นเลยว่าผมจะเอากลิ่นอายญี่ปุ่นมาทำกับหมูผัดกะปินี่ยังไงอ่
ว้า
นี่
วผมไม่ยอมบอก
า
โอ้ผมอยากรู้เหมือนกันน่ะยังมีความลับเยอะ
อ่ะ อ่า อ่า
อ่าไม่เยอะหรอก
<laughs>
ส่วนข้อที่สาม
อ่า
ฮะ
ผมฝากพี่คิดด้วย
อ่า
แล้วผมกระบวน
พี่คิดพี่คิดพี่คิดแล้ว
กระบวนท่าเนี่ยนะ
ใช่คิดให้ผมท่าหนึ่ง
ครับ ท่าไหนก็ได้ครับ twerk ก็ได้ฮะอะไรก็ได้ครับ
กล้องเข้ามาข้างในหน่อยดีไหมเนี่ย <laughs> อ่า
เอาละสิ ภารกิจพิชิตฝันของเชฟเอียนและพี่แซคเริ่มขึ้นอีกครั้ง กับโจทย์ที่ต้องแปลงร่างหมูผัดกะปิไปเป็นอาหารญี่ปุ่น ซึ่งฟังดูแล้วเป็นโจทย์ที่น่าสนใจและท้าทายเชฟเอียนจริงๆ แล้วยิ่งเชฟเอียนด้านขิงตอบโต้ปาล์มกลับไปว่าทำได้เป๊ะๆตามโจทย์พิชิตฝันทั้งสามข้อด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้น่าลุ้นขึ้นไปอีกเป็นทวีคูณ ว่าเชฟเอียนจะแก้ทั้งสามโจทย์อย่างไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวพักกันสักครู่ แล้วช่วงหน้าจะมาดูหน้าตาและเทคนิคทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในจานหมูผัดกะปิกันครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยราชเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
ก็ได้เวลาแล้วที่เชฟเอียนและพี่แซคจะแก้โจทย์พิชิตฝันสุดท้าทายทั้งสามข้อของปาล์มนะ ในเมนูหมูผัดกะปิกับโจทย์ที่ต้องลุ้นสุดๆ ดังนี้ ข้อที่หนึ่งทั้งหมูทั้งกะปิต้องจัดมาในระดับพรีเมียมที่ชูหมูผัดกะปิให้โดดเด้ง ข้อที่สองใส่ความเป็นญี่ปุ่นที่เห็นแล้วต้องตะลึง และข้อสุดท้ายต้องเห็นเชฟเอียนโชว์กระบวนท่าในการทำหมูผัดกะปิที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ฉะนั้นต้องมาตามลุ้นกันในแต่ละโจทย์แล้วว่าที่เชฟเอียนคิงไว้กับปาเมื่อสักครู่นี้จะแก้โจทย์ออกมาอย่างไร ส่วนตอนนี้จานหมูผัดกะปิจะมีเทคนิคอะไรซ่อนอยู่ในแต่ละขั้นตอนบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ครับอย่างแรกเราก็จะต้องทำตำพริกก่อนนะครับเรามี
ครับผม
อ่า
พริกพริกขี้หนูสักห้าเม็ด
อ่าเชฟให้ให้ผมช่วยทำอะไรไหมฮะ
อ่าได้ครับเดี๋ยวให้ตำเลยครับ
อ่า
โอ้ยเชฟทำไม
อ่า
ชอบ
รู้อ่ะ
ชอบใช่ไหม
เชฟชอบไหมฮะ
ชอบ
ชอบใช่ไหมครับ
ครับชอบตำครับ
ไปไม่ถูกแล้วพี่ผมบอกแล้วแบบมีฮาแน่วันนี้
อ่าพ่อหนุ่ม
นะครับช่วงระหว่างที่รอเดี๋ยวผมมาใช้หมูสามชั้นนะครับเราจะเจียว
ครับ
แล้วก็จะเอาหนังออกก่อน
เฮ้ยโอ้โหท่านี้ของคุณโอ้โห โอ้โห
อือหือ
อ่า
โหมันละเอียดให้รู้ไหมครับเชฟพี่แซคพี่แซคดูละเอียดพอไหมครับพี่
โอ้โห อ่าได้ได้นะอ่า
นี่ ไงฮะงานละเอียดบอกผมครับพี่
อ่า
ที่ผมก็ได้เจียวนะครับหมูสามชั้นนะครับตอนนี้ก็จะเอาคอหมูคุโรบุตะนะครับมาหั่นเป็นชิ้น
ฮะ ครับผม
อ่า
เล็กๆครับเพื่อต้องการที่จะนำมาไปปรับเป็นข้อที่สองให้กับ ปาล์มนะ
อ่า ข้อที่สอง
ดีนะดีนะเชฟเรียกปั๊มนะถ้าเป็นเพื่อนผมนะปั๊มนะรก
ครับ ครับ
<laughs>
มานะครับตอนนี้ก็ เจียวหมูสามชั้นนะครับจะเอาน้ำมันเข้ามาจะเจียวให้กรอบ
ครับผม โหแต่เยอะมากเลยนะ
ครับ
ระหว่างเชฟเจียวหมูผมอยากช่วยเชฟแกะกุ้งได้ไหม
ครับ ได้โอ้โหได้สิครับ
ได้
อ่า
ผมชอบผมชอบแกะกุ้งมากเลยครับ
ครับ วันนี้ได้เตรียมกุ้งลายเสือมาให้
กุ้งลายเสือเอาหัวได้ไหมครับพี่พี่แจ็คเอาเอาหัวได้ไหมครับ
อ่า
หรือว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋อเด็ดหัวไปเลยใช่ไหม
นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ปาล์มนะอ่าช่วยหั่นนะครับให้เป็นแบบว่าชิ้นเล็กๆแบบนี้หั่นกุ้ง
อ่าครับผม อ๋อได้เลยครับ
อ๋อหั่นกุ้งนะ
ครับผมเดี๋ยวเราต้องผ่าหลัง
อ่า
ครับอ่ะ
ก่อน หมูเจียวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็จะใช้พริกตำพริกกระเทียมหอมนะครับ
อ่า ครับ
ครับผม
เราก็จะใส่หมูนะครับลงไป
อ่า โคโรบุตะที่สับละเอียดแล้ว
ครับอันนี้ก็จะแบบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกันนะครับ
ครับผม
อืม
แค่นี้ก็น่ากินแล้วครับ
ครับ
ใช่
กุ้ง
ยั่วยวนมาก
นะครับนี่ก็จะเป็นนา
เคย
เคย
อ่า
กะปิปักษ์ใต้นั่นเอง
นะครับ แล้วก็มีมันกุ้งหน่อยหนึ่ง
อ่าที่แกะจากหัวกุ้งสองตัว
ใส่มันกุ้งเข้าไปด้วย
ไม่ใช่ขี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
จะเอาไปใส่มันทำไมเหรอ
ผมนึกว่าเชฟหยิบอีก
ไม่เลย
อ่ากะปิสด อ่า
ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยกะปิสดแบบนี้ปกติผมจะเห็นว่ามาป่นละเอียดแล้วก็จะเห็นแค่ไอ้จุดดำๆที่
นะครับ
ใช่อ่า
เป็นตามัน
อ่า ครับตอนนี้เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะครับเป็น
ฮะ
เอาอะไรดีครับ
ซอสหอยนางรม
อืม
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ
แล้วก็ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวครับ
ครับผม
ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับ
ครับผม
สำหรับซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองเนี่ยผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดีเลยนะครับด้วยเครื่องจักรทันสมัยสะอาดถูกหลักอนามัยให้คุณค่าทางอาหารปราศจากวัตถุกันเสียเจือปนด้วยครับ เติมเพียงนิดหน่อยในอาหารนานาชนิดเช่นไทยจีนฝรั่งจะชูรสชาติอาหารให้หอมอร่อยได้รสชาติกลมกล่อมน่ารับประทานยิ่งขึ้นเลยครับปาล์มอ่า
ครับผม
เอ่อน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ
น้ำตาล ขนาดไหนนี
นี่
่ โอ้ยผมอยากให้คุณผู้ชมมาเห็นตรงนี้มากเลยฮะ
ผมบอกแล้วมันต้องตั้งกล้องแล้วไงทั้งเชฟทั้งแขกรับเชิญเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวใช้ท่านี้แหละ ได้แล้ว
เอาพี่แจ๊คพี่แจ๊คเชฟได้แล้ว
ได้
เอาได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เชฟได้แล้ว
โอ้ คิดค้นกันเดี๋ยวนี้นี่นะ
นี่
เออ
อ่า
นี่
มันมาจาก inner พอดีเลยเอาเอาเอา
เติมความเผ็ด
ครับผมขออีกสักประมาณห้าเม็ดพอครับ
อ่า
ฮะ
อ่า
กลิ่นหอม
นะ
นะกลิ่นหอมนะ
หอมมากเลยฮะ
อ่าหอมมาก
วันนี้ผัดกะปิ
ครับผม
ต้องมี
อ่าใบมะกรูดซอย
ใบมะกรูดซอยนะครับ เราได้ หมูผัดกะปิแล้ว
อ่า
ครับผม
พรีเมียม
โจทย์ข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้ว
ครับ
ครับผม
อ่ามาดูภารกิจที่สอง
นี่มา
อ่า
อ่า
กลิ่นอายญี่ปุ่นครับ
อื
กลิ่นอายญี่ปุ่น
ม
ครับผมได้เตรียมมา
ฮะ
ข้าวญี่ปุ่นไว้
อ่า
นะครับสาหร่าย
ครับผม อ่า
วาซาบิ
ครับผมอันนี้โตปิโกะไข่ปลา
อันนี้ ต้องพริกคอ
เอ่ออ่
มินครับ
ไข่ปลาปิ้น
า
ฮะ
นะครับแล้วก็มีข้าว
แม่น่าลุ้นจริงๆว่าหมูผัดกะปิในเวอร์ชั่นนี้จะมีหน้าตาอย่างไร เพราะตอนนี้เชฟเอียนได้ทำการแก้โจทย์พิชิตฝันข้อที่หนึ่งไปแล้ว ที่นำวัตถุดิบระดับพรีเมียม ทั้งในส่วนของหมูที่ใช้คุโรบุตะมาช่วยในเรื่องความนุ่มเป็นพิเศษ และส่วนของกะปิที่ใช้กะปิสดและกะปิหวาน มาแก้รสชาติความเค็มที่กลมกล่อมให้กับหมูผัดกะปิ แต่เรายังไม่เห็นเลยว่าเชฟเอียนจะแก้โจทย์ข้อที่สองที่ต้องใส่ความเป็นญี่ปุ่นลงไป และข้อที่สามที่ต้องโชว์กระบวนท่า เอาเป็นว่าพักกันสักครู่ แล้วช่วงหน้าจะกลับมาดูการแก้โจทย์ทั้งสองข้อนี้กันต่อ ว่าจะทำให้ปาล์มและคุณผู้ชมว้าวขนาดไหน แป๊บเดียวครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับมาลุ้นกันต่อในช่วงสุดท้ายกับการติดตามหมูผัดกะปิ ที่มาด้วยโจทย์พิชิตฝันทั้งสามข้อของปาล์ม ณะ ที่ตอนนี้เชฟเอียนแก้โจทย์ข้อที่หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังขาดข้อที่สองและข้อที่สามที่ต้องแก้ให้สำเร็จตามที่ขิงไว้กับปาล์มซึ่งคุณผู้ชมต้องไปจับตาดูว่าเทคนิคในการแปลงโฉมหมูผัดกะปิให้มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นที่เห็นแล้วต้องตะลึง รวมถึงลีลาที่เชฟเอียนจะต้องโชว์กระบวนท่าลงในจานนี้แบบที่ไม่มีใครเคยเห็น จะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ
แล้วเราก็จะมาต่อ
ครับ
ครับ
อ๋อเชฟจะทำเป็นโร
ครับผม
อ๋อ
เราก็
นี่นะหรือ
ต้องขอน้ำหน่อยหนึ่งได้
ครับน้ำดื่มตราสถานีรักโลกครับ
ยะถาวาริก็เอา
ไม่ใช่ เอาเอามาจุ่มมือเพิ่มจุ่มมือ
อ๋อ
ข้าวญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม
แล้วก็วางไว้ตรงกลาง
เฮ้ย
อ่า
คิดได้ไงอะเชฟว่าไอโรนี้มันคือสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลย
อ่า
ใช่ครับ หมูผัดกะปินะฮะ
อ้าว เป็นการกินข้าวกับหมูผัดกะปิรูปแบบใหม่เลย
อืม ฮะ
อ่า
ฮะ
อันนี้ก็คือ inside out
อ๋อ
นะครับจนเราก็เราสามารถที่จะใส่สาหร่ายนะครับ
อ่าให้มี texture กรุบกรุบ
ครับ
ไส้แน่นมาก ต่อหรือจะใส่อะไรต่อ
อ่า
ก็จริงๆแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ว้าว
โอ้โห
อ่า
พี่แซคครับขอน้ำส้มสายชูครับ
น้ำส้มสายชูห้าเปอร์เซ็นต์ตราฉลากทองครับ
ครับ ครับเดี๋ยวก็เทใส่นี้ได้เลยครับพี่แซค
ครับ
เวลาเราหั่นนะครับโรพวกนี้พอละครับ
อ่า
ฮะ
จะได้ไม่ติด
เอาเหรอฮะ
นะครับแล้วก็เราก็ใช้ความ
อ๋อ
เปรี้ยวนะครับจากน้ำส้มสายชู
อ่า
โอเคคนนี้พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้ว
อุ้ย
พร้อมจะเสิร์ฟอ่า เฮ
โอ้
ยมาแล้วสไตล์ญี่ปุ่นแบบที่อยากได้
้ย
อย่างแรกเลยนะครับ
อ่า
ฮะ
หมูผัดกะปิ original ของเรา
ครับผมโอ้ย
แบบพรีเมียม
เหมือนแบบเป็นเครื่องเคียงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
อ่า
อ๋อ
ก็จริงๆแบบอยากจะใส่ให้ คุณปาล์มเขากินเต็มๆเลยก็แล้วกันนะครับ
ครับผมอ่าได้เลยครับ
กลับด้าน นะครับ
โอ้โห
โอ้โห
แบบว่าหนึ่งจานอยู่ใน อันเดียวกันหมดเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
ครับผม
คุโรบุตะอาบกะปิ
เอ
โอ
ครับ
อใส่มาแซ
้ โอ้เมนูพิชิตฝันของปาล์มนะ
เอ
และนี่ก็คือคุโรบุตะอาบกะปิที่มาในรูปแบบซูชิมากิแล้วสอดไส้หมูผัดกะปิที่เป็นหมูคุโรบุตะระดับพรีเมียมทั้งส่วนสามชั้นและสันคอหมูที่นำมาผัดกับกะปิสดและกะปิหวานที่ให้รสสัมผัสที่ล้ำลึกทั้งกลิ่นรสชาติและความเข้มข้นแล้วเสิร์ฟแยกหมูผัดกะปิใส่อีกถ้วยมาให้กินเคียงแบบ double รสชาติฉีกกฎเกณฑ์ของหมูผัดกะปิจากแดนใต้ของไทยที่ตอนนี้ยกระดับไปสู่อาหารในแดนอาทิตย์อุทัยประเทศญี่ปุ่นได้อย่างน่าอัศจรรย์เอาเป็นว่าคุโรบุตะอาบกะปิจะสามารถผ่านด่านโจทย์พิชิตฝันทั้งสามข้อของปาล์มณะไปได้หรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
มันเป็นอาหารตามสั่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ในร้านอาหารทั่วไป ที่เราจะสามารถทานอาหารญี่ปุ่นกับหมูกะปิในร้านเดียวกัน แต่วันนี้เชฟทำให้ผม ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กลับแล้วอ๋อ
อย่าอย่าอย่ากินก่อน
อ๋อชิมก่อนแล้ว
เดี๋ยวมันจะเป็นคำคำเดียวกันเลย
ครับผม
อืม
อ่าหมูกะปิกับญี่ปุ่น
อ่า ครับผม
อ่ะงั้นเชิญปาล์ม
ชิมได้เลยนะฮะ
อ่า
ชิมเลยครับ
ครับผมเชฟขออนุญาตนะครับ แต่จริงๆคือผมมองนะครับว่าคำมันใหญ่ไปหน่อยนะฮะเชฟ
อ๋อ
อ่าไม่ใช่อัน
อันนี้
<laughs>
นี้
เอาเอาแว่นไหม
อันนี้ก็ตกแต่ง
เอาแว่นไหม
สายตาไม่ค่อยดีอะช่วงนี้
อ่า อืม
เผ็ดใช่ไหมครับเค็ม
มันตะหมี่ครับเชฟ
<laughs> ไม่เป็นไรเค็มไปเรื่อย
ชอบชอบมาก
ๆอืม
อ่า
อย่างที่บอกว่าปกติผมชอบกินอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
แล้วคือแบบคือมันเป็นคำเดียวกันแล้วมันไม่ได้แบบฉีกไปคนละทาง
อ่า
อืม
มันไปด้วยกันเลยครับเชฟแล้วคือแบบอย่าง texture ของเอ่อตัวปิโกะ
ครับ
มันเป็นหมูกะปิที่มันกรุบ
ครับ
กรุบและตัวข้าวเนี่ยมันตัดความเค็มออกด้วย
อ่
มันไม่ได้แบบเค็ม
อืม
า
ไปโดดไปหูคือ
ครับ
อืม
แบบอยากให้คุณผู้ชมลองชิมดูครับ
อ่า
อืม
แล้วก็ยังมีเอ่อตัวสาหร่ายด้วยอาหารญี่ปุ่นมันก็จะมีความ texture ของกรุบกรุบแล้วมันเอาสองอย่างมารวมกันกรุบนิ่มกรุบนิ่ม
ครับ
อ่า
อือฮึ
<laughs>
พ่อปู่จิตฮาเลลูยาเอ้ยผมลืมไปผมนับถือพุทธครับ
อ่า
อ๋อ
คุณเติมหมูกะปิได้นะเชฟเอียนเอามาไว้ในถ้วย
อืม
ได้ครับโอ้โหแต่ช้อนช้อนนี้น่าจะไม่พอเดี๋ยวผมตักเพิ่ม
ข้างๆ อืม อ่าอ่ะคำนี้
อืม
รู้ครับ โหตัวนี้บอกเลยว่าได้ feel หมูกะปิ
อืม
ได้ feel หมูกะปิแท้ๆเลยแล้วมันมีความแซ่บกว่าเพราะ
อ่า
อือฮึ
ว่าเราเพิ่มพริกลงไปมาก
อ่าฮะ
อ่า
แต่มันจะมีความญี่ปุ่นบวกมาตรงที่สาหร่าย
ครับอา
อ่า
อืมครับกิน่เข้าไปปุ๊บมันได้กลิ่นสาหร่าย
ใชๆๆ อืม
อ่า
แต่มันแล้วมันก็ยังมีความเป็นไทยอันนี้คือเป็นไทยชัดๆเลย
อ่า
อืม
แต่อันเนี้ยมันเป็นโจทย์ที่สอง
อ่
ครับอะ
ที่เชฟที่ผ
า
ฮะ
มบอกเชฟ
อ่ะงั้นมาภารกิจคุณสามข้อ
ครับ ครับผม
ข้อที่หนึ่ง
ฮะ ต้องการแบบพรีเมียม
อ
พรีเมียม
หมูพรีเมียมกะปิ
า
อ่ะ
พรีเมียม
อือฮึ
อ่ะ
ผ่านครับ
อ๋
เฮ้ย
อ้าว
อ
ข้อที่สอง
<laughs> ครับ
อ่ะสอง
นั่นก็คือ
กลิ่นอายของ
กลิ่นอายของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ถูกต้องครับผมได้กลิ่นไปขึ้นมาเลยครับเชฟโหผมได้
อ่ะ อ่ะ
feel ญี่ปุ่นบวกไทยผมให้ผ่านครับ
อ่า
เฮ้ย
ส่วนข้อที่สาม
ค่ะ
โอ้เชฟทำขนาดนี้ผมไม่ให้ผ่านก็บ้าแล้วครับผ่านครับสามผ่านเลย
โอ้โหและนี่คือเมนูพิสดารของปาล์มโอ้โห
ครับ
ต้องขอขอบคุณปาล์มมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเชฟครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
story ของปาล์มที่เพียงแค่อยากกินหมู
ครับ ครับ
กะปิ
ครับ
ชอบ
สไตล์ญี่ปุ่น
ครับ
มันทำให้เราอะไรเนี่ยอะไรมันอยู่ตรงหน้า
อืม
ผมไม่ผมไม่อยากจะคิดแล้วมันจะอลังการหรือมันจะเป็นไปได้แบบนี้ฮะ
เราเนี่ย อ่าผมน่ะเชื่อว่า หลังจากนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นจานเดียวในโลกแล้วล่ะ
ใช่ฮะ
อืม
หลังจากชมนะคุณผู้ชมทางบ้านชมเทปนี้ออกอากาศเนี่ย
ผมว่าอาจจะมีเป็นจานสองจานสามหรือบางร้านอาจจะเอาไปทำเป็นเมนูประจำ
มัน อ่า
อ
ร้านเลยเป็น
นะ
ืม
signature ของร้านแน่นอน
อ่าเพราะ
อืม
ครับ
มันว้าวมากสำหรับเราที่เห็น
ใช่แล้วครับ
อ่านี้ขึ้นมา
เข็มขัดยาวมากครับ
เอ้ย
อืม
เกินคาดเอ๊ะ
และนี่แหละครับนี่คือมุมมองใหม่ๆมุมมองแปลกๆจากการกินและการทำอาหารในรายการ The Big Kitchen นะครับเรามาตามกันต่อนะครับว่าในวันเสาร์หน้า เก้าโมงครึ่งทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม แห่งนี้ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนผมได้รังสรรค์ครับวันนี้เราสามคนคงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ลุยเลยปาล์ม
อื
ครับลุยต่อเลยนะฮะ
ม
อ่า
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด
และใครที่ดูเมนูของปาล์มจบแล้วและอยากดูเมนูอื่นนะครับต้องไปกด Subscribe ที่สถานีรักโลกตรงนี้เลยครับติ๊ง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 